นี่คือการปีนเก็บ ฟักขี้เหล็กหรือว่าลูกขี้เหล็กนะครับ ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก มันได้ขึ้นมาครับ เราต้องเขย่ามันนะครับ นี่นั่งกงแกงกงแกงนี่เก็บได้นะครับ นี่ นี่ กงแกงกงแกงนี่เก็บได้ครับถ้าบ่ดังเลยอย่าเก็บนะครับมันมันบ่มันอ่อนนะครับมันอ่อน นี่เก็บได้เลยนะครับ เพราะว่าขี้เหล็กนี่เป็นเมล็ดน้อยๆครับเก็บแห้งบ่ได้ครับแตก ต้องค่อยเด็ด ใส่ถุงนะครับหรือบางคนมีผาแยงเขียวนะครับผาแยงเขียวปูเลยนะครับปูใต้ต้น มันสิหล่นลงไปใส่เองนะครับเนาะแต่ผมบ่มีนะครับผมบ่ได้เอามา ก็เลยตอนนี้มันสิมันคือสิ เอ่อแก่ทั้งฟักทั้งทั้งพ่วงเลยครับเลยต้องแกะหมดเลย ไปเลยล่ะไผสิทายให้ไผสิเก็บเนาะบาดนี้เนาะ เออเอาเอาเอาลายตาแล้วบาดนี้ เก็บขึ้นระวังนะครับสันได้คักๆๆนี่แน่นอนครับแต่ ฟักตัวนี้ยังไม่ทันแก่นะครับเนาะเอาไว้ก่อนอีกสามหมื่นครับมาเก็บ ไปเรื่อยๆนะครับ ขี้เหล็กพืชชนิดหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้นะครับกินทั้งใบ เป็นสมุนไพรไทยแลนด์ด้วยฟืนทำฐานดีครับผม เนี่ย สั้นและดั้งสีอย่าเก็บนะครับมันรูยังอ่อนนะครับมันไม่เม็ดเอาเม็ดมามาแก่นะครับ นี่ดั้งสีนะครับมันนี่คือกันครับ บอกต้องเก็บเอาไว้อีก สี่มือหรือสามมือสี่มาเบิ่งใหม่นะครับเนาะเอาดั้งโคกเคกโคกเคกเหมือน ลูกที่แล้วนะครับฟักที่แล้วนะครับอันนี้ปล่อยไปก่อนนะครับ นี่ยอดสวยๆได้เก็บไปแกงนำ ครับเดี๋ยวเก็บใส่ถุงนะครับเนาะ นี่คือมันแตกออกนะครับนี่คือเปลือกมัน แตกออกแล้วคันห้องไปต่อยหรือไปเก็บแบบ ฟ้าๆนะครับหักออกมาแตกเลยนะครับนี่บน ถุงแกแห้งๆแตกเลยนะครับ เมล็ดกระเด็นคือกันครับกระเด็นออกนี้ นี่ครับคือเมล็ดมันนะครับเนาะ นี่น้อยครับนี่เมล็ดขี้เหล็ก ก็ประมาณลูกหนึ่งก็ประมาณหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดประมาณสิบแปดสิบห้าถึงสิบแปดนะครับสิบห้าถึงยี่สิบวันเท่าเนาะ แต่ง่ายครับนี่ ต้องเก็บระวังครับโอ้ย กระเด็นกระดอนเลยทีเดียว ครับผม